สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Academy กันอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา 209 ถึงมาตรา 213 ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา 209 ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งปกปิดวิธีดำเนินการและมีความมุ่งหมาย เพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท ถ้าผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้า ผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในคณะบุคคลนั้น ผู้นั้นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท การกระทำตามมาตรานี้ก็คือการเป็นสมาชิกของคณะบุคคลค่ะ ความผิดสำเร็จเมื่อเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ไม่จำเป็นต้องมีการลงมือกระทำการใดๆ อันไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้น เช่น เป็นสมาชิกของขบวนการโจรก่อการร้าย BRN ก็ถือว่าผิดตามมาตรานี้ค่ะ ฎีกาที่ 1176/2543 คำว่าปกปิดวิธีดำเนินการหมายถึงมีวิธีการซึ่งเป็นที่รู้กันเฉพาะสมาชิกของคณะบุคคล เช่น ใช้นิ้วส่งสัญญาณเพื่อให้รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันตามฎีกาที่ 124/2457 ค่ะ หรือมีการใช้เครื่องหมายของสมาคม ตามฎีกาที่ 301 ถึง 303/2470 ค่ะ และคำว่ามีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย อาจเป็นการละเมิดกฎหมายในทางแพ่งก็ได้ค่ะ เช่น แท็กซี่รวมหัวกันรับส่งคนโดยสาร หากคนอื่นมารับผู้โดยสารอาจถูกแกล้งเจาะยางหรือถูกกันไม่ให้รถออกเป็นต้น ส่วนการกระทำผิดทางอาญาย่อมเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว เช่น มีความมุ่งหมายเพื่อแบ่งแยกดินแดนตามฎีกาที่ 1176/2543 ค่ะ และขอยกตัวอย่างฎีกานะคะ ฎีกาที่ 222/2556 จำเลยเข้าเป็นสมาชิกของบุคคลชื่อขบวนการกู้รัฐ ขอโทษค่ะ ขบวนการกู้ชาติรัฐปัตตานี มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งแยกราชอาณาจักรไทยด้วยการใช้กำลังก่อการร้าย ถือว่ามีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย ผิดมาตรา 209 วรรค 1 ค่ะ หรือฎีกาที่ 784/2557 ความผิดฐานเป็นอั้งยี่ตามมาตรา 209 เป็นความผิดทันทีเมื่อผู้นั้นเข้าเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ส่วนความผิดฐานซ่องโจรตามมาตรา 210 นั้น เป็นขั้นตอนการกระทำความผิดที่ยกระดับถึงขั้นขบคิดกัน หรือตกลงกัน หรือประชุมหารือกันเพื่อจะกระทำความผิด สภาพความผิดฐานเป็นอั้งยี่และฐานซ่องโจรสามารถแยกการกระทำแต่ละความผิดได้ จึงเป็นความผิดหลายกรรม ส่วนวรรค 2 คำว่าถ้าผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้าผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ ในคณะบุคคลนั้น เป็นเหตุให้ผู้กระทำรับโทษหนักขึ้น หากผู้กระทำเป็นหัวหน้า ผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในคณะบุคคลนั้น เช่นเป็นรองหัวหน้าหรือเป็นรองผู้จัดการเป็นต้นค่ะ มาตรา 210 ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 นี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นซ่องโจร ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเป็นการสมคบเพื่อกระทำความผิดที่มีระวางโทษถึงประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาท การกระทำตามมาตรานี้คือการสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปค่ะ คำว่าสมคบกันหมายถึงการแสดงออกซึ่งความตกลงกันว่าจะกระทำความผิดร่วมกัน เช่น ประชุมวางแผนหารือกัน และตกลงที่จะกระทำผิดไม่ใช่เพียงมาประชุมกันหรือปรึกษากันโดยไม่ได้ตกลงอะไร ตามฎีกาที่ 1913/2546 และฎีกาที่ 4050/2534 หรือแม้ว่าจะสมคบกันเพื่อกระทำความผิดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 แต่เมื่อนับจำนวนคนแล้วปรากฏว่ายังไม่ครบ 5 คน ก็ถือว่าขาดองค์ประกอบความผิดฐานซ่องโจรค่ะ ตามฎีกาที่ 521/2539 หรือฎีกาที่บอกว่าจำเลยกับพวก 6 คนปรึกษากัน ก็คือสมคบกัน จะใช้ไขควงงัดประตูรถยนต์เพื่อลักวิทยุติดรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ข้างถนน ตกลงกันแล้วว่า จะใช้ไขควงงัดประตูรถ ก็ถือเป็นความผิดตามมาตรา 210 มาตรานี้ ตามฎีกาที่ 1341/2521 ค่ะ ความผิดที่สมคบกันต้องเป็นความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 นี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป เช่น จำเลยกับพวกจับกลุ่มกันวางแผนจะใช้ตลับยาหม่องครอบเหรียญพนันบนรถยนต์โดยสารประจำทาง เป็นการสมคบกันเพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์สินของผู้ที่โดยสารไปกับ รถยนต์โดยสารโดยทุจริตอันเป็นความผิดฐานฉ้อโกงและฐานซ่องโจรตามฎีกาที่ 2429/2528 ค่ะ ถ้าเป็นการสมคบเพื่อกระทำความผิดที่มีระวางโทษถึง ประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปตามวรรค 2 เช่น จำเลยกับพวกรวม 5 คนปรึกษากันว่าจะไปปล้นรถจักรยานยนต์ เป็นการสมคบกันเพื่อกระทำความผิด และการกระทำความผิดที่สมคบกันเพื่อจะไปกระทำนั้นเป็นการปล้นทรัพย์ อันเป็นความผิดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 แห่งประมวลกฎหมายอาญานี้ ซึ่งมีโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานซ่องโจรตามมาตรา 210 วรรค 2 ตามฎีกาที่ 1719/2534 ค่ะ มาตรา 211 ผู้ใดประชุมในที่ประชุมอั้งยี่หรือซ่องโจร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจร เว้นแต่ผู้นั้นจะแสดงได้ว่าได้ประชุมโดยไม่รู้ว่าเป็นการประชุมของอั้งยี่หรือซ่องโจร การกระทำตามมาตรานี้คือการประชุมในที่ประชุมอั้งยี่หรือซ่องโจร โดยมีองค์ประกอบภายในคือรู้ว่าเป็นการประชุม ส่วนจะรู้ว่าเป็นการประชุมของอั้งยี่หรือซ่องโจรหรือไม่ไม่สำคัญ เพราะหากไม่รู้ก็สามารถพิสูจน์หักล้างได้ค่ะ เช่น มั่วสุมชุมนุมร่วมอยู่กับพวกอั้งยี่ในห้องประชุม ซึ่งโจทก์ต้องนำสืบดังกรณีทั่วๆไป จากนั้นเป็นหน้าที่ของจำเลยต้องนำสืบว่าไม่รู้ว่าเป็นการประชุมของอั้งยี่และซ่องโจร ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ตามฎีกาที่ 381/2461 มาตรา 212 ผู้ใด อนุ 1 จัดหาที่ประชุมหรือที่พำนักให้แก่อั้งยี่หรือซ่องโจร อนุ 2 ชักชวนบุคคลให้เข้าเป็นสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจร อนุ 3 อุปการะอั้งยี่หรือซ่องโจร โดยให้ทรัพย์หรือโดยประการอื่นใด หรืออนุ 4 ช่วยจำหน่ายทรัพย์ที่อั้งยี่หรือซ่องโจรได้มาโดยการกระทำความผิด ต้องระวางโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรแล้วแต่กรณี มาตรา 212 นะคะ อนุ 1 คือ จัดหาที่ประชุมหรือที่พำนักให้แก่อั้งยี่หรือซ่องโจร ก็เช่น จัดหาบ้านเช่าให้ค่ะ ใช้บ้านของตัวเองเป็นที่ประชุม แม้จะยังไม่มีการพักหรือการประชุม ก็ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้ว อนุ 2 คือการชักชวนบุคคลให้เข้าเป็นสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจร ผู้ชักชวนไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกอยู่ก็ได้ ถ้าชักชวนจนกระทั่งผู้อื่นเข้ามาเป็นสมาชิกก็ถือว่ามีความผิดสำเร็จแล้ว หากชักชวนแล้วไม่มีการสมัครเป็นสมาชิกก็น่าจะอยู่ในขั้นของการพยายามค่ะ อนุ 3 อุปการะอั้งยี่หรือซ่องโจรโดยให้ทรัพย์หรือโดยประการอื่นใด ไม่ว่าจะเป็นการอุปการะโดยการให้ทรัพย์หรือโดยประการอื่นใด เช่น ส่งข่าวสารความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ส่งเสบียงอาหารก็เป็นความผิด อนุ 4 ช่วยจำหน่ายทรัพย์ที่อั้งยี่หรือซ่องโจรได้มาโดยการกระทำความผิด การช่วยจำหน่ายทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องเป็นความผิดเหมือน เช่นความผิดดังที่ระบุไว้ในมาตรา 357 ค่ะ ซึ่งก็คือมาตราเรื่องรับของโจรค่ะ ข้อสังเกตการกระทำความผิดตามมาตรานี้ไม่ทำให้ผู้กระทำมีความผิดฐานเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรขึ้นไปด้วยเหมือนเช่นกรณีการเข้าร่วมประชุมตามมาตรา 211 หากแต่ต้องระวางโทษเช่นเดียวกันเท่านั้น นอกจากนี้กรณีตามมาตรา 213 ไม่อาจนำมาใช้แก่ผู้กระทำความผิดตามมาตรา 212 ได้ เพราะไม่ถือว่าเป็นสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจร มาตรา 213 ถ้าสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจรคนหนึ่งคนใดได้กระทำความผิดตามความมุ่งหมายของอั้งยี่หรือซ่องโจรนั้น สมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจรที่อยู่ด้วยกันในขณะกระทำความผิด หรืออยู่ด้วยในที่ประชุมแต่ไม่ได้คัดค้านในการตกลงให้กระทำความผิดนั้น และบรรดาหัวหน้าผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในอั้งยี่หรือซ่องโจรนั้น ต้องระวางโทษตามที่บัญญัติไว้สำหรับความผิดนั้นทุกคน ผู้กระทำตามมาตรานี้คือสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจรตามมาตรา 209 210 และ 211 ไม่รวมถึงผู้กระทำความผิดตามมาตรา 212 ด้วย เพราะมาตรา 212 มิใช่สมาชิกหรือพรรคพวกซ่องโจร แต่เป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลอั้งยี่หรือซ่องโจรเท่านั้น เมื่อกระทำความผิดตามความมุ่งหมายแล้ว คนที่อยู่ด้วยในขณะกระทำความผิด แม้ว่าจะเคยคัดค้านในที่ประชุมก็ตาม คนที่อยู่ด้วยในที่ประชุมและไม่คัดค้าน ก็คือคนที่คัดค้านก็หลุดพ้นไปค่ะ ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าผู้จัดการหรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่เช่น เหรัญญิก ปฏิคม แม้ไม่ได้อยู่ด้วยในที่ประชุม หรืออยู่ด้วย และเคยคัดค้านไว้ บุคคลเหล่านี้มีความผิดทั้งหมด ถ้ามุ่งหมายไปปล้นทรัพย์ ก็ผิดตัวการปล้นทรัพย์ทุกคนดูฎีกาที่ 4548/2540 ยกตัวอย่างฎีกาที่ 4548/2540 จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 กับพวกรวม 6 คน ร่วมกันวางแผนไปกระทำการปล้นทรัพย์ของผู้เสียหายที่ 2 อันเป็นความผิดที่บัญญัติไว้ในภาค 2 แห่งประมวลกฎหมายอาญานี้ จึงมีความผิดฐานเป็นซ่องโจรเมื่อจำเลยที่ 4 กับพวกไปปล้นร้านทองของผู้เสียหายที่ 2 ตามที่ร่วมกันวางแผนเอาไว้ จำเลยที่ 1 ถึง 3 ผู้ร่วมวางแผนย่อมมีความผิดฐานเป็นตัวการปล้นร้านทองร่วมกับจำเลยที่ 4 กับพวกด้วยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 213 มาตรานี้ และความผิดฐานเป็นซ่องโจรกับความผิดฐานปล้นทรัพย์เกี่ยวเนื่องกันเพราะพวกจำเลยกระทำผิดฐานเป็นซ่องโจรเพื่อจะไปปล้นทรัพย์ของผู้เสียหายทั้งสอง จึงเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ต้องลงโทษฐานปล้นทรัพย์อันเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุด หรือถ้าครั้งแรกตกลงกันแล้ว แต่ล้มเลิกไม่ไปปล้น ทุกคนก็เป็นอันหลุดพ้นไป หากต่อมาสมาชิกอั้งยี่หรือพรรคพวกซ่องโจรคนใดไปปล้นทรัพย์ ก็เป็นเรื่องทำกันเอง ไม่เกี่ยวกับความมุ่งหมายในครั้งแรก ตามฎีกาที่ 1103 ถึง 1104 2496 ค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ